สวัสดีค่ะ มาเจอกับช่อง SKM เกษตรแฟมิลี่ อีกแล้วนะคะ มาขยายพันธุ์ต้นบอนสีพี่น้อง ตอนแรกก็ว่าสิขยายเลยก็คิดไปคิดมากเลยถ่ายคลิปลงเสีย เพื่อสิให้คนที่บ่รู้เนาะพี่น้อง การขยายพันธุ์นี่ตัดต้นหน่อนะ หน่อที่เกิดจากต้นแม่นะ วิธีก็คือเอาเอาหยังก็ได้พี่น้อง บางคมกรีดลงไปเลย อันนี้สิได้สองต้นพี่น้อง แล้วก็กลบโคนต้นแม่เขาไว้พี่น้อง สิได้สองต้น แต่ว่าสิเอาเลย ปลูกลงกระถางเดียวเลย มันจังได้พุ่มใหญ่เร็วๆเนาะพี่น้อง สิได้แตกพุ่มใหญ่เร็วๆนะ ให้ท่านได้ขายก็ว่าแม่น <laughs> รากเขายาวก็เอาออก มือเดียวพี่น้องเลย มือสดๆปลูกเลยนะคะ เอาอันมีดคมบางๆหรือเอาอย่างก็ได้ มันจังต้นลำต้นจังบ่หักพี่น้องเลย กรีดลงไปให้สุดเลยนะ ให้หัวเขาขาดเลย ปลูกง่าย วิธีการแยกต้นน้อยออกจากต้นแม่ ปลูกแล้วก็ประมาณนี้ เอาไม้ประคองไว้พี่น้อง ปลูกใหม่เนาะ ต้นเขาก็อ่อนยังไม่แข็งแรงค่ะขยายไว้เรื่อยๆพี่น้อง บอนสี เลาะไปเลาะมาอยู่ในนี่แหละพี่น้องเอ้ย อัญมณีแดงกำลังใหญ่พี่น้องเอ้ย กำลังสวยๆเลย ต้นงามคักพี่น้องนี่ยอดอวบสวยเลยพี่น้อง อันนี้ก็ต้นไม้บ้านไร่ ต้นงามๆเขาก็เลือกเอาไปเบิดพี่น้อง บอนสี เหลือแต่อันบ่งามปานใด อันงามแน่ก็เอาไว้เฮ็ดแม่พันธุ์นำพี่น้อง ไว้ขยายพันธุ์เรื่อยๆ เดี๋ยวมาขยายพันธุ์ต้นไม้ของบ้านไร่กันดีกว่าพี่น้อง นี่ก็เอามีดกรีดลงไปคือกันพี่น้อง บ่อยากถอนขึ้นมานะ จักสิไปเป็นรูปแบบใดนะ เห็นมันแตกต้นแตกหน่อออกมาบ่ได้ อยากขยายออกโลดพี่น้องเอ้ย อยากขยายให้มันหลายๆเนี่ยนะพี่น้อง แล้วก็กลบโคนเขาไว้คือเก่าพี่น้อง บ่ได้มีปูนแดงเต็มคือเขาหรอกพี่น้องเอ้ย ปลูกไปเลย แล้วก็รดน้ำตามค่ะ แต่ก่อนแยกบอนสีเนี่ยเอามือ หรือเอาแบบอัน อันใหญ่ๆบ่ได้พี่น้องฮัก อันนี้ก็คือนารายณ์เรืองภพนะคะ ลงกระถางใหม่ค่ะ สวยงามมากๆเลย สวยๆเลยค่ะ นารายณ์เรืองภพ สวัสดีค่ะ